ふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ。
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบทดสอบนะครับ ข้อสอบแข่งขันความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์นะครับ ของโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะครับเพิ่งสอบไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี่เองนะครับ ใครที่มีแผนจะสอบเข้าม หนึ่งนะครับ ดูได้เลยนะครับ หรือสอบแข่งขันข้อสอบทั่วไปนะครับอ่ะดูข้อที่หนึ่งกันเลยครับ เขาบอกว่ากำหนดให้นะครับ A B A เป็นสาม B เป็นสี่ C เป็นห้านะครับ และค่าของนี่เจ้าสมการด้านหลังนี้นะครับ เห็นไหมเราก็นำ A B C ที่ได้เนี่ยครับแทนไปเลยนะครับ ตามตำแหน่งนะ แล้วจัดรูปให้มันอยู่ในรูปทางขวาคือ x เศษ y ส่วน z นะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่า x y z เนี่ยคืออะไร จากนั้นเราก็จะหาคำตอบได้ละนะครับ ว่าค่าของ x บวก y บวก z เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ เรามาเริ่มดูข้อหนึ่งกันเลยนะครับ แทนค่าไปเลยเนาะ a เป็นสามอ่ะแล้วก็ใส่สามไปนะครับสามแทนค่าไปเลยเป็นสี่ส่วนห้านะครับ บวก b เศษ c ส่วน a ก็คือ สี่เศษห้าส่วนสามนะครับ แล้วก็ไปบวกกับห้าเศษสามส่วนสี่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ x เศษ y ส่วน z นะครับ เป็นจำนวนคละ ที่ดูทางซ้ายเลยนะครับ ทางซ้ายครูก็จะใช้เทคนิคง่ายๆครับ เอาจำนวนนับเนี่ยครับ มาบวกกันก่อน เศษส่วนก็ค่อยบวกกันทีหลังนะครับ จะได้ว่าสามบวกสี่บวกห้านะครับ บวกกับทีนี้เอาเศษส่วนมาบวกกันบ้างนะครับ ก็จะได้เศษอะไรครับ เศษสี่ส่วนห้าบวกห้าส่วนสามแล้วก็บวกสามส่วนสี่นะครับ ก็ยังคงมีค่าเท่ากับ x เศษ y ส่วน z อยู่นั่นเอง ก็ข้างหน้าได้เท่าไหร่ครับอ่ะสิบสองบวก ทีนี้มาดูด้านหลังก่อนนะครับห้า สาม สี่คอรนอเป็นหกสิบใช่หกสิบเพราะงั้นทำส่วนเป็นหกสิบเลยนะเปิดวงเล็บเลยนะครับทำส่วนเป็นหกสิบคิดตามเลยนะครับ ดูนะอ่าสี่เนี่ย ส่วนตัวนี้เป็นห้า ห้าคูณอะไรได้หกสิบ ห้าคูณสิบสองใช่ไหมอ่าห้าคูณสิบสองเข้าไปต้องเศษและส่วนสิบสอง สี่ก็จะเป็นสี่สิบแปดนะครับ บวกสามตัวนี้สามคูณอะไรหกสิบครับสามคูณยี่สิบใช่ไหมห้าคูณยี่สิบก็จะได้หนึ่งร้อยนะครับสี่คูณอะไรได้หกสิบอ่าลองเอาสี่ไปหารสี่ สิบหกใช่ไหมไม่ใช่สิหกสิบเอาสี่ไปหารสี่หนึ่งเป็นสี่สิอ่ะสิบห้า สี่คูณสิบห้า สามก็คูณสิบห้าด้วยนะครับสิบห้า สามเป็นสี่สิบห้าเรียบร้อยครับ ทั้งหมดส่วนด้วยหกสิบนั่นเองนะครับ มีค่าเท่ากับ x เศษ y ส่วน z แบบนี้ทีนี้คิดเลขด้านหน้ากันเลยนะครับเราก็จะได้สิบสองบวกเห็นเศษส่วนไหมสี่สิบแปดบวกหนึ่งร้อยบวกสี่สิบห้านะครับก็จะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามส่วนด้วย หกสิบนั่นเองนะครับ เท่ากับ x เศษ y ส่วน z สบายเลยครับทีนี้ แปลว่าอะไรครับแปลว่า x เราเนี่ยคือสิบสองนะครับ y คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม z คือหกสิบนะครับ แต่ก็ถามว่า x บวก y บวก z ลองเช็คดูสิถ้าบวกกันเนี่ย เกินแน่นอนนะครับก็เนี่ย y มันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามละนะครับเห็นไหม เพราะงั้นเนี่ยตัวนี้มันยังคงเป็นเศษเกินอยู่นะครับเราจะเปลี่ยน ให้เป็นจำนวนคละนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ จะได้ว่าสิบสองอ่ะดูตรงนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามส่วนหกสิบ ถ้าทำเป็นจำนวนคละเราจะได้สามเศษสิบสามส่วนหกสิบนะครับ สามเศษ สิบสามส่วนหกสิบแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ครับเดี๋ยวคุณเน้นสีให้ดูแล้วกัน สีเขียวอ่อนอองตองตรงนี้เลยนี่ อ่ะนี่คือตัวเดียวกันนะครับนะ จากนั้นทำไมครับก็นำจำนวนนับข้างหน้าบวกกันนะครับเราจะได้เท่าไหร่ สิบห้าเศษสิบสามส่วน หกสิบแบบนี้นะครับเท่ากับ x เศษ y ส่วน z ทีนี้รู้หรือยังว่าแต่ละตัวมีค่าเป็นอะไรนะครับรู้แล้วสิใช่ไหม x ก็มีค่าเป็น สิบห้าใช่ไหมครับ y ก็มีค่าเป็น สิบสาม z มีค่าเป็นเท่าไหร่ หกสิบนั่นเองนะครับตามตำแหน่งเลยเนาะทีนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จับบวกกันนะครับ x บวก y บวก z ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าแปดสิบแปดนั่นเองนะครับ ชริงเสร็จแล้วนะครับ ตอบข้ออะไรครับ อ่าเก่งมากเลยนะครับตอบข้อ งองูนั่นเองนะครับ ผ่านนะ ต่อไปไปดูข้อสองกันบ้างครับ ใครไม่ทันพอดไว้เลย บ่อน้ำนะครับกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร ยาว หนึ่งจุดแปด ลึก ศูนย์จุดห้า นะครับอ่ะให้กว้างให้ยาวให้ลึกมาเอ้าก็เรียบร้อยสิครับหาปริมาตรได้สบายเลยแต่เขาบอกว่ามีน้ำอยู่เพียงหนึ่งส่วนสี่ของบ่อนะครับไม่เต็มบ่อนะ ถ้าต้องการให้บ่อเนี่ยมีความจุเป็นสองในสาม อ๋อสองสามนี่มากกว่าหนึ่งส่วนสี่อยู่แล้วใช่ไหมครับแปลว่าต้องเติมน้ำเข้าไปให้น้ำมันขึ้นจากเดิมเนี่ยบึ๊บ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 ให้เป็นสองส่วนสามแบบนี้นะครับ ก็ถามเขาเลยถามว่าจะต้องสูบน้ำลงไปในบ่ออีกกี่ลิตร ขั้นตอนแรกเนี่ยใครชอบว่ายน้ำบ้างนะครับ สระน้ำมันเขาจะไม่เรียกว่าความสูงเรียกความลึกนะครับดูสระก่อนสมมติสระประมาณนี้แล้วกัน อ่าสระน้ำนะครับ มีสระน้ำหนึ่งสระจากนั้นมีอะไรครับโจทย์ให้ กว้างยาวสูงมากว้างยาวลึกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ทำไมรู้ไหมข้อนี้ให้มาเป็นเมตรนะครับก็ถามเป็นลิตรนะครับ คือหลักการคิดง่ายๆก็คือว่าที่เรารู้เรารู้อะไรบ้างครับเทียบหน่วย จำได้ไหม จำไม่ได้จดเลยนะครับ ที่เราต้องรู้คือ หนึ่งพัน อะไรครับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนมีค่าเป็นหนึ่งอะไรหนึ่งลิตรนะครับ ลิตรเท่ากับพันลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ อ่าแล้วมีอะไรอีก แล้วก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนั่นเองเขียนเพิ่มดีกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร อ่าแบบนี้นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับที่ได้คำตอบแล้วครับเดี๋ยวเราจะมา หาปริมาตรกันเลยนะครับ นึกภาพนะถ้าเราหาปริมาตรของน้ำได้เนี่ยครับ แต่ว่าน้ำมีอยู่แค่หนึ่งในอะไรหนึ่งในสี่ถ้าแบ่งเป็นสี่ส่วนน้ำจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ วาดน้ำก่อนแบ่งเป็นสี่ส่วนหนึ่งสองน้ำประมาณนี้แล้วกันอ่า มีน้ำอยู่ประมาณนี้หนึ่งในสี่แต่เขาต้องตามเอ้ยต้องการให้เติมลงไปปุ๊บให้มันขึ้นไปเท่าไหร่ครับเป็นเศษสองส่วนสาม ทีนี้เราจะเทียบหน่วยก่อน ตรงนี้เป็นหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมครับนี่เป็นสองส่วนสาม ทำส่วนให้เท่ากันจะได้พิจารณาได้ง่ายนะครับนะหนึ่งส่วนสี่เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ทำส่วนได้เป็นสิบสองก็ต้องคูณสามเข้าไปก็เป็นสามส่วนอะไร อ่าสามส่วนสิบสองนั่นเองนะครับเป็นสามส่วนสิบสองนะตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้จากสองส่วนสามเนี่ย ทำส่วนไปสิบสองก็คูณสี่เข้าไปก็จะได้แปดส่วนสิบสองนั่นเองนะครับ แปลว่าเขามีน้ำเดิมอยู่ในสามส่วนสิบสองนะครับจะใส่เพิ่มให้เป็นแปดส่วนสิบสองนั่นเอง ต้องสูบลงไปอีกกี่ลิตรนะครับ แปลว่าให้นำปริมาตรน้ำที่ระดับแปดส่วนสิบสองเนี่ยลบกับ สามส่วนสิบสองตัวนี้เราจะได้ปริมาตรน้ำที่ต้องเติมเข้าไป โอเคนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคุณจะเขียนว่า สูบน้ำลงไป สูบน้ำลงไปเท่าไหร่ครับ ก็ปริมาตรเดิมเลยนะครับ จากเดิมเนี่ยมีน้ำอยู่ สามส่วน สิบสองนะครับ ของอะไรครับของปริมาตรเนาะ ของปริมาตรลบด้วย เปลี่ยนเป็นแปดนะครับ เป็นแปดขออภัยเป็นเลขแปดเพราะว่าเราต้องเอาปริมาตรที่เขาต้องการไปลบกับปริมาตรเดิมที่มีอยู่นะครับ แปดส่วนสิบสองของปริมาตรนะครับไปลบกับ สามส่วนสิบสองของปริมาตรนะครับจะได้ปริมาณน้ำที่สูบลงไปนะครับ V แทน volume นะครับ ใส่ด้านไปก่อน จะคิดเป็นลูกบาศก์เซนก็ได้หรือลูกบาศก์เมตรก็ได้นะครับที่เราถนัดนะ แต่ครูถนัดเป็นลูกบาศก์เซนนะว่าครูจะเปลี่ยนนะครับจากบ่อกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรใช่ไหมครับก็เป็นเท่าไหร่ครับร้อยเซนเป็นหนึ่งเมตรใช่ไหม คูณร้อยเข้าไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับยาวก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสูงเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าสูงเป็นห้าสิบนั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้น นะครับเราได้สมการละนะครับปริมาตรสังเกตไหมว่ามีมีอะไรเหมือนกัน มี v เหมือนกันถูกไหมครับอ่าดึง v ออกนอกวงเล็บได้เลยนะครับ ครูก็จะดึง v ออกมานะครับ v ก็คือปริมาตรก็คือกว้างคูณอะไรครับ กว้างคูณ ยาวคูณสูงนั่นเองนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะเหลืออะไรครับ แปดส่วนสิบสองลบสามส่วนสิบสอง นะสิบสองใช่ไหมครับเพราะงั้นเราจะได้ว่าห้าส่วนสิบสองเนี่ยครับคูณอยู่กับหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบคูณห้าสิบนะครับ สิบสองตัดนะครับโชะโชะได้อะไรได้สิบ อ่ะคิดเลขออกมาได้เท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น นี่ก่อนนะเห็นไหมอันนี้เป็น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวนี้คูณกันได้สองร้อยห้าสิบนะครับ คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับอ่า สี่แสนนะครับ สี่แสนห้าหมื่น แสนห้าหมื่นลูกบาศก์เซนนั่นเองนะครับแต่ข้อนี้เขาอยากเป็นลิตรใช่ไหมเราก็ต้องตอบเป็นลิตรนะครับก็ต้องหารพันนั่นเองนะเพราะว่าพันลูกบาศก์เซนเนี่ยเป็นหนึ่งลิตรนะครับ หารพันไปเลยจะมีค่าเท่าไหร่ครับก็จะได้หารพันก็ตัดศูนย์ไปสามตัวใช่ไหมสิบร้อยพันนะครับก็เลยได้ตอบ สี่ร้อยห้าสิบลิตรนั่นเองนะครับ โอเคนะครับตอบคอควาย ผ่านนะครับนะ ต่อไปไปดูข้อสามกันนะครับ บอกว่า กำหนดให้รูปสามเหลี่ยมขออภัยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D นะครับรูปนี้ อ่า และสามเหลี่ยมมุมฉาก X Y Z นะครับวางซ้อนทับกันดังรูปโป๊ะลงไปเลยนะครับจงหาค่าของ สอง เค บวกหนึ่งแปลว่าเราต้องรู้ค่าอะไร ต้องรู้ค่า k นะครับรู้ค่า k ถึงจะทำได้ ค่า k ตรงนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวมาหากันนะครับ รู้อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับ k นะครับ อ่ะครูลากเส้นเพิ่มแล้วกันนะครับ ลาก เส้นนี้ นะครับ ทำไมลากเบี้ยว อืม อ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับลากเส้นสร้างเส้นขนานหนึ่งเส้นนะให้ขนานกับ เอ บี แล้วก็ ซี ดี นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้รู้ว่านี่ไงตรงนี้ ตรงนี้ K นี้ก็ K จากมุมแย้งนะครับเป็นมุมแย้งกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตรงนี้เป็น K แน่นอนนะครับเดี๋ยวใส่ K ไปก่อน มุม K แย้งนะมองไปเส้นขนานนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นตัดเนาะแย้งกันนะครับ ทีนี้มาดูว่าเรารู้อะไรแล้วก็เติมไปเลยนะครับตรงนี้เก้าสิบไหมมุมฉากมุมฉากเก้าสิบแน่นอนนะครับ มุมฉากเก้าสิบองศานะครับ ตรงนี้เก้าสิบตรงนี้สามสิบเห็นสามเหลี่ยมนี้ไหม อ่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ มุมภายในสามเหลี่ยมต้องรวมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับตรงนี้สามสิบขาดอีกเท่าไหร่ครบเก้าสิบ เท่าไหร่ครับ หกสิบไหมหกสิบนะครับแปลว่ามุมใหญ่นี้เลยนะเป็นหกสิบ ครับ อ่ะหกสิบ ทีนี้รู้อะไรอีกนะครับ เราจะหาค่า k ให้ได้แปลว่าเราต้องรู้มุมนี้มุมเล็กนี้ นะครับมุมเล็กนี้ตรงนี้เนี่ยเราจะมองสามเหลี่ยมนี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวครูลากเส้นเพิ่มนะ อ่ะดูสามเหลี่ยม สีส้มแล้วกัน สีส้มตรงนี้นะครับขยายเลย ตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งร้อยสามสิบใช่ไหมเพราะงั้นตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับ มุมประชิดหรือมุมตรงเนี่ยต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบมันจะเป็นห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบคิดทีละมุมแล้วกันห้าสิบ ห้าสิบที่เป็นสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งนะครับห้าสิบเก้าสิบตรงนี้ต้องเหลือ สี่สิบ สี่สิบนะ สี่สิบโอเค เห็นไหมครับสองเส้นนี้ก็ขนานกันนี่เส้นตัดมองแบบนี้ตรงนี้สี่สิบตรงนี้ต้องอะไรด้วยครับสี่สิบนะครับ จากมุมสมในนะครับนะสมในกัน คือมุมที่อยู่ด้านเดียวกันของเส้นตัดที่มีขนาดเท่ากันนะครับสมในกัน เห็นไหมครับ ทีนี้เรามองสีส้มได้ละรูปใหญ่นะข้างบนนี้เก้าสิบตัวนี้สี่สิบตัวนี้ต้องเป็น ห้าสิบนั่นเองนะครับแปลว่าส่วนด้านบนนี้ห้าสิบเพราะงั้น K จะมีค่าแค่เท่าไหร่เอง K เป็นสิบองศานั่นเองนะครับแต่รูปไม่ค่อย balance เลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับมุม K นะครับ ก็มีค่าเท่ากับหกสิบลบห้าสิบ ได้สิบองศานะครับ โจทย์ถามอะไรครับ อ่าเพราะฉะนั้นค่าของ สอง เค บวกหนึ่งก็มีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ดนั่นเอง นะครับ เนี่ยตอบข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะลำดับแรกเลยนะครับให้เช็คข้อที่ง่ายที่สุดก่อนคือเช็คข้ององูนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเรียงจากมากไปหาน้อยแปลว่าถ้าครูคูณไขว้นะ ฝั่งทางซ้ายเนี่ยต้องมากกว่าทางขวานั่นเองนะครับเช่นเช็คเลยเก้า เก้า แปด สิบเอ็ดเห็นไหมสิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนะครับอันนี้ถูกคู่นี้ถูก ต่อไปคู่ที่สองครับเก้า ห้า สี่สิบห้านะครับ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับแปลว่างองูถูก ข้อหนึ่งนะครับตัดเลยนะครับเจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับถูกครับ ห้าสิบเอ็ดนะครับ ข้อที่ง่ายต่อไปน่าจะเป็นข้อ คอควายครับคอควาย แต่เลขเยอะนะครับอ่ะเช็คกันเลยครับว่าข้อไหนถูกนะครับดูข้อคอควายก่อน คอควายเนี่ยเปลี่ยนคละเป็นเศษเกินก่อนนะครับเอาแบ่งก่อนนะครับนะ เจ็ด ห้า สาม ห้า สาม ห้าบวกหนึ่งเป็น สามสิบหกส่วนเจ็ดนะครับ ลบกับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดส่วนเก้าแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ลบกับอะไรครับ ลบกับ เก้า ห้า สี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสี่สิบหกนั่นเองนะครับ หารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับลักษณะแบบนี้ โอเคครับ อ่ะขออนุญาตคิดเลขนะครับ ให้เราดูส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนของ สามสิบหกตรงนี้นะครับกับส่วนของยี่สิบแปดตรงนี้เป็นเจ็ดกับเก้าเพราะฉะนั้นคอนอเนี่ย ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะคอนอต้องเป็นหกสิบสามแน่นอนเลยเพราะงั้นคูณเก้าทั้งเศษและส่วนนะครับเก้าก็ต้องคูณเจ็ดทั้งเศษและส่วน พอคูณเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับจะได้อะไรต่อนะขออนุญาตเขียนด้านหลังนะครับ ขยับมาเลยนะครับ ด้านหลังก็ตัดได้เหมือนกันตัดก่อนแล้วกัน สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง เจ็ดนะครับ อ่ะที่มาคิดเลขเลยนะครับสามสิบหกคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับ ได้สามร้อยยี่สิบสี่นั่นเองนะครับลบกับยี่สิบแปดคูณกับเจ็ดเนาะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับส่วนด้วย เท่าไหร่ครับ หกสิบสามนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเก้าเจ็ดตัวนี้ก็หกสิบสามนะครับข้างบนก็เป็นลบยี่สิบสามนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำสามร้อยยี่สิบสี่ที่ได้นะครับลบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแล้วก็ลบกับยี่สิบสามนะครับ คำตอบที่ได้ด้านตัวบนเนี่ยเศษจะเป็นหนึ่งร้อยห้า ส่วนจะเป็นหกสิบสามนะครับ เอาแม่ยี่สิบเอ็ดตัดเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด ห้า ร้อยห้า ยี่สิบเอ็ด สาม หกสิบสามถูกต้องนะครับ ห้าส่วนสามนั่นเองเพราะงั้นข้อที่ผิดเนี่ยต้องเป็นข้อขอไข่ นะครับตอบขอไข่ ผ่านนะครับนะ ใครไม่ทันพอดไว้นะครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับข้อที่ห้าเศษส่วนเห็นไหมครับถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งอยู่เท่าไหร่ แต่ว่าเราคิดตรงนี้ให้ได้ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มเลยนะครับจะมีค่าเป็นอะไรครับ หนึ่งส่วน สองคูณหนึ่งส่วนสามคูณหนึ่งส่วนสี่ คูณห้าคูณหกคูณหนึ่งส่วนเจ็ดคูณหนึ่งส่วนแปด อ่า คูณเก้าแล้วก็คูณสิบนะครับจากนั้นตัดเลขนะ สอง ห้าเป็นสิบตรงไหนตัดอีกได้เลยสาม สามเป็นเก้านะครับ แม่อะไรอีกครับ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปดหมดหรือยัง อืมหมดแล้วครับ ได้อะไรครับทีนี้แบ่งเศษกับส่วนให้ดูชัดเจนนะครับเศษจะเหลือแค่เลข ห้าคูณสามคูณสามคูณห้า ส่วนจะเหลือสี่คูณเจ็ดคูณ สี่ ใช่ไหมครับ อ่ะห้าคูณสามคูณสามคูณห้านะครับเศษเป็นเท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบห้านะครับที่เรามาส่วนคูณกันบ้างนะครับคูณกันสี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สี่ก็หนึ่งร้อยสิบสองนะครับทีนี้ เกินไหมเกินนะครับทำเป็นคะได้ได้เป็นเท่าไหร่เราเป็นคะ หนึ่ง หนึ่ง สองคูณ สองมันจะได้สอง สอง สี่ใช่ไหมขาดอีกหนึ่งอ่าลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ เจอปุ๊บตอบเลยผิดนะครับไม่ใช่เขาถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งดูก่อนเห็นไหมนี่สองก็กว่าละแปลว่ามากกว่าหนึ่งไหม ตอบมากกว่านะครับตัดน้อยกว่าทิ้ง มากกว่าอยู่เท่าไรนะครับก็นำตัวมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเขียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ มากกว่า อ่ามากกว่าหนึ่งอยู่ เอาหนึ่งไปลบใช่ไหม หนึ่งลบกับอะไรครับ มากกว่าหนึ่งอยู่อ๋อตัวนี้มากกว่าเอาตัวมันเองเนี่ยครับตั้งนะครับแล้วลบด้วยหนึ่ง สังเกตตัวนี้สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งไหมครับก็จะเป็นหนึ่งกับอีกหนึ่งเศษ หนึ่งร้อยสิบสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบข้อข้อหนึ่งนะครับมากกว่าหนึ่งเท่านี้นะ โอเค ต่อไปมาดูข้อหกกันเลยนะครับเขาบอกว่าโทรทัศน์เครื่องหนึ่งติดราคาไว้ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับลดราคาให้ผู้ซื้อ โดยขายในราคาเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ดังนั้นพ่อค้าลดราคาให้ผู้ซื้อ แปดเศษหนึ่งส่วนสามเปอร์เซ็นต์จริงไม่จริงนะครับพอเขาให้พิจารณาข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็มาเลือกว่าถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อนั่นเองนะครับมาดูข้อหนึ่งกันเลยนะครับเขาถามว่าลดให้ผู้ซื้อเนี่ยแปดเศษหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์จริงไหมนะครับ ถามก่อนว่า แปดพันสี่ร้อย เนี่ยครับขายไป เจ็ดพันเจ็ดร้อย เนี่ย ลดแน่นอนนะครับลดไปกี่บาทครับแล้วก็ตั้งเลยนะครับ อันนี้ข้อหนึ่งนะ ถามเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแปลว่า ลดไปให้ผู้ซื้อนะครับ แปดพันสี่ร้อย เอาไปลบกับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนกับต้นทุนตอนแรกนะครับ แล้วคูณอะไรเข้าไปเลย คูณหนึ่งร้อยนะครับ ลดให้เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอ่ะคิดเลขครับ อ่า ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ สี่ลบเจ็ดเหลือเจ็ดนะครับ แปดยุมละแปดยุมแล้วเหลืออะไรเอ่ยแปดเหลือ เจ็ดนั่นเองนะครับ ดูข้อหกกันเลยนะครับก็บอกว่า โทรทัศน์เครื่องหนึ่งติดราคาไว้ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับลดราคาให้ผู้ซื้อโดยขายไปเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทดังนั้นพ่อค้าลดราคาให้ แปดเศษหนึ่งส่วนสามเปอร์เซ็นต์ จริงไหมนะครับเอามาดูกันคุณถามก่อนครับว่าเขาลดให้กี่บาทอ่าดูนะจาก แปดพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับหักออกไปเนี่ย เจ็ดพันเจ็ดร้อย แปลว่าเขาลดให้กี่บาท ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์นะครับสี่ลบเจ็ดเหลือเจ็ด แปดหนึ่งเหลือเจ็ดอ่ะลดให้เจ็ดร้อยบาทถูกไหมครับแปลว่าเขาถามร้อยละใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นจากข้อที่หนึ่งนะครับ เราก็จะนำไปหาร้อยละโดยการหาราคาที่ลดนะครับ เจ็ดร้อยนะครับส่วนด้วยต้นทุนนะครับ คูณหนึ่งร้อยเข้าไปเลยนะครับจะรู้ว่าลดเท่าไหร่นะครับอ่ะขออนุญาตคิดเลขนะครับตัดเลยโชะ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 นะครับ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเศษหนึ่งนะครับเจ็ดสองเป็นสิบสี่ สุดท้ายจะเหลือแค่หนึ่งร้อยส่วนสิบสองนั่นเองนะครับ เป็นเศษเกินเราเปลี่ยนเป็นคละนะครับ อ่า จะเป็นเท่าไหร่ครับสิบสอง สิบสอง แปด เก้าสิบหกใช่ไหมเก้าหกขาดอีกสี่นั่นเองนะครับหรือ แปดเศษ สี่หนึ่งสี่ สี่สาม สิบสองนั่นเองนะครับเปอร์เซ็นต์ แปลว่าข้อหนึ่งถูก นะครับตรงนี้ถูกต้องเลย โอเคนะครับนะ ต่อไปมาดูข้อสองบ้างครับบอกว่าติดป้ายราคา สินค้าไว้นะครับโดยที่คิดกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำไร ยี่สิบ นะพอขายจริงลดให้ ยี่สิบ อ่ะ กำไร ยี่สิบ ขายจริงลด ยี่สิบ ดังนั้นผู้ขาย ขายสินค้าในราคาเท่าทุน อ่ากำไร ยี่สิบ ลด ยี่สิบ แล้วจะเท่าทุนหักล้างไหมครับไม่นะครับคิดแบบนี้ไม่ได้เขาได้บอกราคาสินค้ามาไหมไม่ได้บอกครับงั้นครูสมมุตินะครับ สมมุติให้ทุนเนี่ย นะครับหนึ่งร้อยบาท ฟังดีนะถ้าคิดเอากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะต้องขายเท่าไหร่ครับ ขายหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหม ถูกไหมครับแต่พอเขาจะลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้ลดจากราคาหนึ่งร้อยนี่ครับลดจากราคาหนึ่งร้อยยี่สิบที่เขาตั้งไว้ นะครับแต่ว่าลดไปสิบสองบาทเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเขาขายไปเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบลบกับสิบสอง สิบสองคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยยี่สิบก็มีค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดบาทนั่นเอง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยเราให้ทุนเป็นหนึ่งร้อยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยขายเป็นราคาหนึ่งร้อยแปด มันต้องได้กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ นั้นยังคงได้กำไรนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับข้อสองบอกเท่าทุนเนี่ยผิดเลยนะครับหนึ่งถูกข้อเดียวครับ ตอบไข่ นะครับผ่านนะ นี่มาดูข้อเจ็ดกันนะครับบอกว่าถ้า A เป็นคอรนอของ แปด สิบสอง สามสิบหก และ B เป็นหอรมอของ สิบแปด ห้าสิบสี่ เจ็ดสิบสอง แล้ว A ลบ B ส่วนหก มีค่าตรงกับข้อใดนะครับแปลว่าหา A กับ B มาให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาเอามาลบกันแล้วส่วนด้วยหกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มหาอะไรก่อนเลยครับคอรนอเลยนะครับก็คือหา A นั่นเอง นะครับหรือคอรนอนะ ควรเรียนน้อยไม่ใช่นะครับคูณร่วมน้อยนะครับ ตั้งเลยแปด สิบสอง สามสิบหกนะครับหารด้วยอ่าแม่อะไรดี แม่สี่ครับสี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ เก้า สาม หกใช่ไหม แม่สามต่อแล้วกันคอรนอหาได้นะครับสองตัวดึงสองลงมาสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สามเป็นเก้านะครับทีนี้ดูซิหาต่อได้อีกไหมนะครับไม่ได้แล้วนะครับคอรนอเนี่ย ใช้เป็นตัว L แบบนี้เลยจำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคอรนอนะครับก็มีค่าเป็นสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งคูณสามนะครับ จะได้ว่า A มีค่าเท่าไหร่ครับ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สาม เจ็ดสิบสอง นะครับ ได้ A ละนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาหาอะไรต่อครับ หา B นะครับหา B ต่อนะครับ หา B ก็คือหา หอรมอนั่นเองนะครับ ของ สิบแปด ห้าสิบสี่ เจ็ดสิบสอง ไม่อะไรดีครับ เก้าไหมอ่าไม่เก้าดีกว่านะครับ เก้า สอง สิบแปด เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดสิบสองนะครับอ่ะ สอง หก แปดเพราะงั้นเลือกแม่สองต่อเลยนะครับเลขคู่สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็น แปดนะครับอ่ะไม่ได้แล้วนะหอรมอจะเป็นลักษณะตัว i แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น b เราเนี่ยจะมีค่าเป็นเก้าคูณสองนะครับก็คือ สิบแปดนั่นเองเห็นไหมครับได้ a ได้ b แล้วนะครับจากนั้นสบายเลยนะครับโจทย์ถามว่า ให้เรานำ a เนี่ยไปลบกับ b นะครับเพราะฉะนั้นนะจะได้ว่าเจ็ดสิบสองลบ b ที่เป็นสิบแปดแล้วส่วนด้วยหกด้วยนะครับว่าจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ แปด สอง แปด สาม ห้าสิบสี่ สี่ เจ็ด สอง ห้าสิบสี่ ส่วนหกนะครับ หก เก้า ห้าสิบสี่โอเค ตอบเก้านั่นเองตอบ คอควายนั่นเองครับ The Class Tutor ขอขอบคุณมากนะครับใครที่จะสอบเข้ามาหนึ่งสงสัยข้อไหนก็ทักมาถามได้นะครับคอร์สเรียนก็มีทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite เลยนะครับ เรียนเดี่ยวก็มีขอบคุณครับ